สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนเลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะฝนมาให้ข้อมูลเนาะเกี่ยวกับแผนประกันโควิด -19 นะคะเนื่องจากว่าในเวลานี้มีการระบาด ของโควิด -19 นะคะออกไปในหลายๆพื้นที่มากๆเลยนะคะแล้วก็ ด้วยสภาวะ ที่ผ่านมานะคะด้วยสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ระลอกนี้ค่ะ มีการควบคุมที่ไม่ได้เข้มงวดมากเท่าไหร่เนื่องจากด้วยหลายๆเหตุผลเนาะกับมาตรการที่ทำการควบคุมเนี่ยมันกระทบเรื่องเศรษฐกิจของประเทศด้วยเพราะนั้นเนี่ยรอบนี้มันจึงเป็นรอบของการควบคุมที่ไม่ได้เข้มงวดเท่าไหร่แต่เน้นที่ทุกคนต้องดูแลตัวเองเน้นที่ความรับผิดชอบของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้นะคะอย่างที่ทุกคนติดตามข่าวสารก็จะมีการระบาดไปในหลายๆพื้นที่แล้วเนื่องจากว่าเป็นช่วงของการ เขาเรียกว่าทุกคนอยากจะเดินทางทุกคนอยากจะไปเยี่ยมญาติทุกคนอยากจะไปในสถานที่ต่างๆเยอะขึ้นแล้วก็ไม่ได้มีมาตรการที่ควบคุมเข้มงวดก็ทำให้มีการระบาดไปในหลายๆพื้นที่นะคะแล้วทำให้หลายๆคนนะคะกำลังมองหาแผนประกันโควิด -19 ซึ่งวันนี้ค่ะฝนจะมาให้ข้อมูลแผนประกันโควิด -19 กับทุกคนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันมีขายตั้งแต่โควิดระบาดรอบแรกนั่นแหละค่ะนะคะมีขายตั้งแต่รอบนั้นยาวมาจนถึงปัจจุบันก็ยังคงมีขายนะคะแล้วก็แผนที่ขายในท้องตลาดมันจะมีเยอะมากหลายแผนมากหลายบริษัทมากที่ทำแผนประกันโควิดมาขายในท้องตลาดนะคะก็วันนี้ ฝนมา ให้ข้อมูลนะคะที่ใครหลายคนอาจจะ ยังต้องการหรือยังมองหาแล้วก็อยากจะซื้อให้กับตัวเองและคนในครอบครัวนะคะซึ่งฝนเองเนี่ยฝนก็ซื้อให้กับครอบครัวซื้อตั้งแต่ระบาดรอบแรกไปเลยแล้วนะคะแล้วก็ปีนี้เป็นปีต่ออายุนะคะครบ1ปีแล้วนะคะครบ1ปีแล้วนะคะฝนซื้อในเดือนมีนานะคะซึ่งเป็นเดือนที่มีการระบาดของโควิดนะคะแล้วก็ครบ1ปีในมีนาที่ผ่านมาก็ทำการต่ออายุให้กับเราแล้วก็คนในครอบครัวแล้วนะคะก็อยากจะบอกว่าใครก็ตามที่ต้องการอยากจะหาซื้ออยู่ณเวลานี้ก็ยังมีขายเพียงแต่ว่ามันมีหลายแผนนะคะเราก็มาดูว่าแผนไหนที่มันเหมาะกับเราแล้วก็เลือกซื้อในรูปแบบที่เราต้องการหรืออยากได้จริงๆนะคะซึ่งแผนประกันโควิดณปัจจุบันนะคะก็จะมีแบบเจอจ่าย นะคะเจอแล้วจ่ายนะคะเจอปุ๊บจ่ายปั๊บเจอหมายความว่าคุณตรวจเจอครั้งแรกเลยนะคะแล้วก็ สามารถเอาใบรับรองที่คุณตรวจเจอนะคะไปเคลมประกันโควิดในรูปแบบที่คุณซื้อไว้ก็คือเจอแล้วจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องโคม่านะคะใครที่ซื้อประกันโควิดแบบเจอจ่ายคือเจอแล้วจ่ายเลยนะคะนะคะอันนี้คือแผนที่1ที่รอบที่แล้วก็เป็นแผนของความฮอตฮิตขายดีมากเพราะว่าหลายๆคนอยากได้แผนแบบเจอจ่ายนะคะนะคะแล้วก็มันจะมีแผนแบบเป็นค่ารักษานะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ซื้อในเรื่องของค่ารักษานะคะซึ่งฝนมองว่า การซื้อค่ารักษาที่มีวงเงินของค่ารักษาค่ะถ้าคุณมีญาติพี่น้องที่เป็นกลุ่มเสี่ยงจริงๆอย่างเช่นเด็กหรือว่า คนแก่ที่มีโรคประจำตัวฝนอยากให้คุณซื้อแผนแบบมีค่ารักษาไว้ด้วยนะคะซึ่งการซื้อประกันโควิดเนี่ยค่ะเขาไม่ได้บังคับว่าคุณซื้อได้แผนเดียวคุณสามารถซื้อควบกัน2แผนได้1คนซื้อแผนแบบเจอจ่ายแล้วก็ซื้อแผนแบบมีค่ารักษาได้นะคะอันนี้คือ ฝนให้ข้อมูลเนาะสำหรับใครที่มีคนในบ้านเป็นคนกลุ่มเสี่ยงอยากให้ซื้อแบบมีค่ารักษาด้วยเนื่องจากว่าค่ารักษาของโควิดอะค่ะมันเป็นค่ารักษาที่สูงมากนะคะมันต้องใช้ยาใช้เครื่องมือที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อแผนแบบเจอจ่ายแล้วก็ซื้อแผนแบบมีค่ารักษาทิ้งไว้ด้วยเนี่ยมันก็จะครอบคลุมนะคะแล้วก็ทำให้การรักษาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะนะคะแล้วก็จะมีแผนแบบ มีค่าชดเชยรายวัน นะคะมีค่าชดเชยรายวันให้กรณีที่คุณนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะก็จะมีค่าชดเชยรายวันให้500บาทต่อวันนะคะ 1,000 บาทต่อวันแล้วแต่แผนแล้วแต่แพ็กเกจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกซื้อได้ตามแบบที่เราต้องการนะคะบางแผนก็มีลูกเล่นพ่วงในเรื่องของประกันอุบัติเหตุมาให้ด้วย 100,000 บาทก็มีนะคะ ซื้อประกันโควิดไว้ก็มีประกันอุบัติเหตุคุ้มครองแล้วด้วย1ปีนะคะมันก็มีหลายๆแผนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกซื้อตามแบบที่เราอยากได้นะคะอยาก จะซื้อให้กับคนในครอบครัวเพราะว่า แต่ละครอบครัวมีพื้นฐานไม่เหมือนกันนะคะมีพื้นฐานไม่เหมือนกันบางคนเป็น กลุ่มครอบครัวที่เป็นคน วัยรุ่นคนหนุ่มคนทำงานนะคะไม่มีโรคประจำตัวเขาก็อาจจะอยากซื้อแบบเจอจ่ายนะคะได้เงินก้อนนะคะแล้วก็อาจจะแบบว่า เป็นคนที่ยังแข็งแรงอยู่แล้วก็ติดเชื้อก็จริงแต่ว่าไม่ได้มีอาการรุนแรงนะคะเขาก็เอาเงินก้อนนั้นในการรักษาบางส่วนมันก็เหลือนะคะแต่ถ้าเป็นคนกลุ่มเสี่ยงอย่างที่ฝนบอกว่ามีคนแก่แล้วก็ เป็นคนที่มีโรคประจำตัวนะคะก็อยากให้ซื้อแบบมีค่ารักษาไว้ด้วยนะคะเป็นการ ป้องกันเนาะป้องกันไว้ก่อนนะคะซื้อติดไว้ไม่เป็นไรถึงเวลาที่เราจะใช้แล้วเรามีใช้อะค่ะมันดีกว่าตอนที่ถึงเวลาจริงๆแล้วเราไม่มีอะไรมาเยียวยามาคุ้มครองหรือมาให้ความช่วยเหลือตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อไว้ก่อนดีที่สุดนะคะและที่ดีที่สุดกว่านั้นก็คือซื้อไว้ไม่ได้ใช้ดีที่สุดเลยนะคะอันนี้คือ confirm การันตีนะคะ confirm การันตีนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ค่ะใครที่ต้องการมองหาแผนประกันโควิดนะคะอยากซื้อให้กับตัวเองหรือคนในครอบครัวฝนแนะนำศึกษาแผนประกันให้ดีก่อนนะคะแล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะคะทุกบริษัทณเวลานี้มีระยะเวลารอคอย14วันทั้งหมดเลยไม่มีแบบเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนคือซื้อปุ๊บคุ้มครองปั๊บมีเป็นบางบริษัทแต่ณปัจจุบันนะคะซื้อแล้วมีระยะเวลารอคอย14วันเพราะฉะนั้นซื้อวันนี้นะคะนับไปอีก14วันวันที่15ถึงจะมีความคุ้มครองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากที่จะซื้อให้ตัวเองและคนในครอบครัวแนะนำเลยนะคะให้รีบซื้อนะคะให้รีบซื้อ ยิ่งในช่วงเดินทางอย่างเงี้ยค่ะคุณซื้อไว้ก่อนเนี่ยนับไปถึงก็ไม่ คือ14วันก็จะเป็นช่วงสงกรานต์พอดีละนะคะซึ่งความคุ้มครองใน14วันตรงนั้นเขายังไม่คุ้มครองนะคะเขาจะไปคุ้มครองวันที่15นับจากวันที่คุณซื้อประกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดจะซื้อได้แล้วนะคะซื้อได้แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแผนที่มันมีขายตามท้องตลาดเนี่ยมันมีราคาตั้งแต่200กว่าบาทไปจนถึงพันต้นๆ 2,000 นะคะซึ่งฝนมองว่ามันเป็นแผนประกันที่ไม่ได้มีราคาที่สูงมากแล้วมันมีราคาลดหลั่นกันไปใครที่ มีความเขาเรียกว่า budget ใน budget ในกระเป๋าเรามันมีน้อยเราก็สามารถซื้อในแผนที่น้อยๆแต่มันมีความคุ้มครองก็โอเคอยู่นะคะก็สามารถเลือกซื้อได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แผนมันมีตั้งแต่ราคาเริ่มต้น200กว่าบาทนะคะจนถึง 1,000 2,000 ก็คือความคุ้มครองหลักล้านนะคะมันก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะคะแต่วันนี้ถ้าคุณสนใจที่จะซื้อสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับฝนได้นะคะฝนมีข้อมูลให้คุณนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาคอยแนะนำคุณนะคะแล้วก็ทำการซื้อให้กับคุณได้นะคะแล้วก็คุณจะมีฝนเป็นที่ปรึกษาต้องการเอกสารอะไรเพิ่มเติมต้องการกรมธรรม์ฝนดึงให้คุณได้ตลอดนะคะแล้วก็สามารถปรึกษากันได้นะคะก็ฝากกันไว้นะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะมาประชาสัมพันธ์กับทุกคนเนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้อย่างที่ทุกคนติดตามข่าวมันมีการแพร่ระบาดออกไปในหลายพื้นที่มากๆเลยนะคะ ซึ่ง อยากจะบอกว่าหลายๆคนนะก็กาดตกเนาะคือมีความชะล่าใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นมาเมื่อครั้งที่ผ่านมานะคะทำให้ทุกคนแบบ เหมือนปลดปล่อยนะคะเหมือนปลดปล่อยแต่แล้วก็กาดตกนะคะมันทำให้การแพร่ระบาดเนี่ยออกไปอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนาะ คือณเวลานี้มาตรการภาครัฐไม่ได้เข้มงวดแต่สิ่งที่เราต้องตระหนักคือตัวเราต้องเข้มงวดนะคะเราต้องเข้มงวดเพราะว่าโรคนี้ มันเกิดขึ้นแล้วบางคนไม่เจ็บป่วยมากมันโอเคแต่บางคนถึงกับสูญเสียนะคะก็อย่างที่เป็นข่าวนะคะมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าแล้วมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเรานะคะที่เราอาจจะเป็นต้นเหตุหรือเป็นคนที่นำ โรคตัวนี้ไปให้คนที่เรารักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝนมองว่าเราต้องดูแลเข้มงวดตัวเองให้มากขึ้นนะคะเนาะก็ฝากไว้กับทุกคนนะคะแล้วก็ใครที่มองหาอยากจะซื้อนะคะให้คุณศึกษาแผนก่อนเนาะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามฝนได้ฝนยินดีแนะนำทุกคนเลยนะคะยินดีแนะนำทุกคนเลยเพราะว่าฝนอยากให้ทุกคนเข้าถึง รูปแบบหรือแผนประกันโควิดต่างๆนะคะแล้วก็คุณได้มีโอกาสที่จะเลือกแล้วตัดสินใจก่อนนะคะไม่อยากให้คุณผูกขาดหรือไม่อยากให้คุณซื้อแบบไม่ได้ศึกษาแผนนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยินดีแนะนำเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาให้ข้อมูลในเรื่องของแผนโควิดไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วโอกาสหน้านะคะ หรือไลฟ์หน้าเดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลความรู้ดีๆเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์อีกนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วย ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่าง รวมถึงคลิปช่อง YouTube ต่างๆนะคะ สามารถกดที่ลิงก์ YouTube นะคะ แล้วเข้าไปติดตามข้อมูลความรู้ดีๆในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ มีความรู้เกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์เยอะมากนะคะ ที่ให้ทุกคนเรียนรู้ข้อมูลความรู้ที่มันเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เราเจ้าของรถทุกคนจะต้องรู้นั่นเองนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในไลฟ์หน้าค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนทำงานแบบมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ